คอย เก่งมาก Eye contact
เออมันชอบเรียนค่ะคุณครู
เลียคือข่มครับกัดเลียทับพิง
เหรอ เรียนเนี่ยไม่ชอบ
สวัสดีชาว YouTube นะครับ วันนี้เราจะไปฝึกลูกสุนัขบีเกิลนะครับโดยที่เจ้าของครับ ต้องรู้จังหวะแล้วควบคุมสอนแก้ปัญหาเองได้ทุกวัน ว่าแล้วเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับผมคอย
ปล่อยเชือกได้
เราแค่แสดงบทบาทหน่อยเขากง เก่งมาก คอย คอย เราลองดูสักสามนาที ถ้าสามนาทีมูตู้ไม่เห่าหรือสองนาทีไม่เห่าผมจะปล่อยเขาออกมา เพื่อให้เขาคิดว่าถ้าเข้าไปแล้วเงียบ ผมจะปล่อยเขาออกมา เวลาพี่ใช้ผมแนะนำว่าให้พี่จำคำคอย เพราะเขาเรียนมาอย่างนั้นเขาเขาจำอะไรมาเราก็ต้องใช้อย่างนั้นอ่ะ ผมจะบอกว่าเราสามารถ edit คำใหม่ได้นะ หรือสร้างคำเดี๋ยวผมจะนับห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถ้าน้องหมาไม่มีเสียงไม่ต่อรอง ผมจะเรียกชื่อแล้วค่อยออกมาเพื่อให้เขาคิดว่ายิ่งเงียบ ผมจะยิ่งให้ออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอามาแล้วเก่งมากครับ ไม่หมอบ เห็นไหมลงปุ๊บเลย แล้วลงลงปุ๊บเนี่ยพี่จะเห็นว่าโทนลงเนี่ยมันไม่มีช่วงกลาง ช่วงกลางคืออะไรค่อยๆลงไม่มี เพราะมันรู้ว่าถ้าไม่ลงกูซวยกูไปก่อนเลยเหรอ หมามันเฉลยเห็นไหมนี่คือความกลัวมันจะไม่มีช่วงกลางคือมันจะเป็นนั่งปุ๊บมันก็รีบทิ้งตัวหมอบให้จบๆไป นั่ง เห็นปะตกใจมือผมอุบิเหตุโดนโกงด้วยซ้ำยอมแพ้เร็วนี่คือความกลัวครับเห็นปะแล้วก็แบบแล้วก็นิ่งไปเลยนิ่งไปเลยแบบประมาณว่าเฮ้ย นี่คือทางรอดของฉัน เนี่ย เนี่ย
คุณจูจะไปเดินดมไกลหน่อย
คือกลัวไปเลย คือเขาอยากเดินตามเนี่ยถ้าผมห้ามไว้ยังกลัวจะไม่ไปไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยอย่าอย่าไปมากนะ
แต่หมาพี่ไม่ยากจริงๆให้พวกที่ใจมันใหญ่กว่านี้มันจะต้องสู้กับผมงัดระดับหนึ่งไม่ใช่กลัวไปเลยคอยมุโตคอย ไม่คอยเก่งมากเห็นไหมยอมแพ้ตายแล้วเนี่ยเราไปตายแล้วพี่คือทางออกของเขาคือฉันยอมแพ้แล้วนะ surren surrender แกแล้วนะแกอย่าทำอะไรฉันอีกนะแล้วถ้าสมมติพี่ทำแบบผมได้อะจริงๆก็ง่ายนะ อ่าคุณย่าอาจจะแค่ใช้คำศัพท์ที่ที่สื่อสารกับเขาพออาจจะไม่ก็ก็คือส่วนมากก็คือจะอยู่คุณย่าในห้องนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคือคนที่เขาจะรังแกได้หรือแกล้งได้ก็คือคุณย่า
ใช่ใช่ นู่นนี่หยิบนู่นนั่นวิ่ง
เขาเป็นของอ๋อ คอย เก่งมาก Eye contact
เออมันชอบเรียนค่ะคุณครู
เลียคือข่มครับกัดเลียทับพิง
เหรอ เรียนเนี่ยไม่ชอบ
เก่งมาก ไม่ ไม่ เก่งมาก เห็นไหมเขาจะพยายามเลียเราก็แค่บอกว่าไม่พี่ผมไม่แน่ใจว่าเวลาพี่ห้ามเขาว่าไม่ไหมอันนี้คือข่มด้วยท่าน่ารักนะคือเอาขาเขี่ยเวลาเขาหยุดแน่ๆให้พี่ชมให้รางวัลเขาหน่อยว่ามาถูกห้ามมีวลีนะเก่งมากโอ้โหวันนี้เก่งจริงๆเลยมูตู้อย่างเงี้ยแทนที่มันจะเข้าใจมันจะกลายเป็นแบบอีกอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ต้องพูดน้อยๆสั้นๆให้
ใช่ครับมันจะได้เข้าใจว่าบริบทอันนี้เหตุการณ์อย่างเงี้ยเราต้องการอะไรครับถ้าสมมติเราเราไม่สามารถให้เขาคิดตามได้อะเขาก็กลายเป็นว่าเขาสุ่มดูเอ้ยวันนี้ฉันทะเล่นอย่างนี้ได้ไหมวันนี้ฉันทะเล่นอย่างนี้ได้ไหมแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับอ่าก็จะเหมือนคนไบโพล่า <laughs> เสียงดังก็เสียงสูง เหมือนไบโพล่าเนาะเพราะเวลาคนเลี้ยงหมาปกติครับมันนั่งเฉยๆนอนเฉยๆแล้วไม่เคยคุยกับมันหรอกแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันงับปุ๊บโอ้โหมุตุไอ้ปินโนแม่อะไรอย่างเงี้ยเช็คจังหวะครับว่าเขายอมเข้าใจจริงไหมถ้าใช่เก่งมากมุตุ eye contact ถามว่าทำไมผมต้องชมอ่ะมันไม่ได้ทำอะไรแรกใช่ครับเราต้องการ bookmark ไว้ถ้าผมนั่งใกล้ๆอย่างเงี้ยถ้าไม่โดนตัวผมผมชอบผมจะชมเริ่มเปิดโอกาสให้เขาด้วยการไม่ตั้งตัวละเริ่มน้องนั่งเฉยสมมติผมชอบแบบนี้ให้มูตู้คิดว่าเอ้ยถ้าอยู่ใกล้ผมอย่างนี้ผมชอบมูตู้เก่งมากโยนไปเลยครับโยนคำสั่งไปให้เขารู้ว่าอยู่เฉยๆมันชอบเว้ยถ้าฉันนอนเฉยๆจริงๆอ่ะชมฉันจริงไหมผมต้องการให้เขามั่นใจผมมูตู้เก่งมาก ถามรู้ได้ไงหางกระดิกครับ
กระดิกหางด้วย
อ่าสัญญาณหูหางตาสุนัขจะไม่หลอกกันเวลาผมทำ YouTube หรืออะไรก็ตามครับผมจะพยายามบอกเจ้าของเสมอว่าให้ดูด้วยว่า action ที่เราทำเนี่ย reaction น้องหมาเป็นยังไงเวลาที่เขาอยู่นิ่งๆไม่เห่าก็ไม่ได้แปลว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้แต้มเขาเลือกที่จะไม่เห่าเองมุโตเก่งมากลูกสัญญาณรู้ว่าเอ้ยฉันรู้นะว่าแกชอบฉันกำลังรับรู้อยู่สุนัขเป็นสัตว์ที่โกหกเราไม่เป็นถ้าเราอ่านออกบีเกิลเนี่ยพี่บอกบอกเลยว่าพี่อย่าไปเทียบกับหมาบ้านอื่นนะอย่างเช่นบ้านอื่นเขามีโกลเด้นลาบราดอร์ทำไมมันน่ารักจุดตั้งต้นก็คนละเลขแล้วสมมติบีเกิลเลขห้าลาบราดอร์บ้านอื่นคือเลขสามไม่มีทางเหมือนกันอย่าไปเทียบอุ้ยเขาเลี้ยงหมาเก่งเนาะโอ้โหเงียบเลยจุดสายพันธุ์เนี่ยมันมีส่วนละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามุตู้เก่งมากลูกเกิดอะไรขึ้นอยู่กับไอ้บ้านี่นอนเฉยๆมันดันชอบเว้ยนี่คือ good attention ที่ผมพูดถึงตอนแรกที่ก่อนเราสอนการกระทำที่ดีเท่านั้นเราถึงสนใจเพื่อสามสิบวันคือถ้าเขาชนะพี่สามสิบยกอะไม่เหลืออะไรเลยเขาไม่เคยเขาเขาไม่เคยเห็นภาพไงพี่ว่าอยู่กับคนอะมันต้องอย่างนี้คือเขาเข้าใจว่าอยู่กับคนคือฉันต้องซนไปเรื่อยเห่าไปเรื่อยเก่งมากเราก็จะเป็นจังหวะอะไรที่มากเกินไปเราก็จะไม่สนใจสมมติดมมากเกินไป ไม่ แล้วนับห้าหนึ่งสองสามสี่ห้ามุตู้เก่งมากลูก eye contact เห็นไหมทุกครั้งที่ผมคุยกับเขาเหมือนผมโยนลงบอลถ้าโยนบอลลงตะกร้ามูตู้จะมองตู้ไม่เข้าใจว่าผมกำลังสื่อสารอะไรเก่งมากมูตู้น่ะมันกำลังคิดพี่ทุกอย่างมันจะคิดว่าถ้ากัดแล้วจะเป็นยังไงแต่ฉันดมดมถุงเท้าผมผมจะมี action อะไรผมก็ไม่อนุญาตเก่งมากแต่เวลาข่มกลับปุ๊บให้เรารู้อ๋อข่มกลับเพราะนั่นคือเวลาเขาข่มกลับครับจังหวะเราต้องแม่นกว่านี้มูตู้เก่งมากตอนเฉยๆไม่ต้องทำอะไรแรกผมหรอกถ้าเป็นผมนะก่อนก่อนพี่จะสั่งพี่ก็นับห้าเช็คหน่อยว่ามันมีสติไหมในใจอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้ามูตู้เก่งมากลูก แต่เขาแต่คิดเฮ้ยอยู่กับบ้านนี้ไม่ต้องทำอะไรแรกไว้นอนเฉยๆมันก็ชอบฉันหรอวะอ่าซึ่งอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณยายหรือคุณย่าก็ต้องทำถามว่าทำไมเพื่อ bookmark มันเองครับว่าถ้าคุณย่าคุณยายนั่งนั่งอยู่เฉยๆนะถ้ามูตู้อยู่เฉยๆไม่ซนนะลูกย่าชอบก็แค่หันไปมูตู้เก่งมาก เห็นไหมเห็นหางไหม ไม่ใช่ซึงกระทือนะคือมันรู้สึกว่าอยู่กับไอ้นี่ฉันจะทำตัวยังไงดีว่าจะซนได้ไหมวะตะกี้ยังเห่าเห่าใส่หน้ามันอยู่เลยอ่าโวยวายลั่นบ้านเลยแล้วอยู่ๆไอ้นี่ก็ไม่กลัวมันซะพยายามพยายามสอนให้มันอยู่นิ่งๆแต่พอมันเริ่มชินกับการอยู่นิ่งๆอ่ะพอพี่ปลดอ่ะมันก็จะไม่กล้าไปแต่ตอนนี้แล้วพี่สังเกตว่าเรานั่งกันมุมนี้นะครับพี่จะเห็นว่ามูตู้พยายามหันไปทางโน้น
อ่าใช่
มันพยายาม ignore เก่งมากครับ eye contact คอย พี่มีสอน pattern อย่างนี้ไหม เก่งมากสี่ด้านมีปะคอย หมอบ เห็นไหม
เออ
ลงปุ๊บเลยครับไม่มีตอนกลางที่ผมบอกคือไม่ได้ค่อยๆลง
เออไม่มีผัก
มันกลัวมันรีบลงเพราะมุตุคอยเก่งมาก eye contact คอยขยับเป็นจังหวะกับ eye contact เก่งมากมุตุ มุตุคอย eye contact มาแล้วเห็นไหม เก่งมากมุตุมุตุคอย eye contact มองหน้าตานะครับ เก่งมากมุตุมุตุคอย เราก็บิดนิดนึง คือให้รางวัลเขาคอย เก่งมากมุตุคอย เก่งมากคอย
ต้องเรียกชื่อด้วย
เก่งมากมุตุคอยสุนัขถ้ากลัวมันจะเลิกมองครับคอย เก่งมากถ้ามันชอบมันจะเริ่มมอง คอย เก่งมากมุตุคอย มุตุมา Come on ต้องเป็นหน้าที่พี่แล้วล่ะอ่ะลองดูลองดูลองดูลอง
ถ้าพี่พี่ทำเนี้ย
ต่อไปนี้นะครับก็เป็นจังหวะของหลังบ้านครับ จังหวะของหลังบ้านคือจังหวะของน้องหมาตัวนี้เท่านั้น ฝึกไปแล้วนะครับก็ต้องสอนแสดงตัวชี้นำกันต่อไปครับ เพราะบีเกิลเนี่ยเขาสามารถต่อรองเราได้เกือบทุกวันเลยครับ ต่อให้เรียนรู้มากขนาดไหนเนี่ย แต่ถ้าเราเอาจังหวะการใช้ชีวิตเขาไม่อยู่เนี่ยเขาอาจจะเห็นช่องว่างในการทดลองกลับมาซนได้เหมือนกันนะครับ
วันนี้นะครับก็เสร็จไปอีกหนึ่งบ้านนะครับกับน้องหมาบีเกิลนะครับน้องหมาตัวนี้อย่างที่เห็นในคลิปไปนะครับว่าเคยเรียนกับ ครูมาที่หนึ่งแล้วนะครับก็เก่งนะสั่งได้อะไรได้นะครับแต่คราวนี้พอน้องหมาไม่มีภาพจำกับเจ้าของที่โอเคครับเวลาเจ้าของสั่งเนี่ยก็จะมีอาการซนบ้างวันนี้เราก็ไปขันชนะนะครับหาจุดกึ่งกลางให้น้องหมานะครับเขากลับมายอมรับเจ้าของเนอะซึ่งก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปเพราะว่าผมก็สั่งได้นะครับครั้งหน้าเรามีคลิปอะไรเราไปติดตามชมพร้อมกันครับ
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกาแต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทยรับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับสุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน